สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ อันนี้เป็น อ่า ก่อนนี้ฝนตกหนักครับ น้ำไหลบ่มีทางไป ทุกคนก็พยายามเปล่งน้ำออกมาใส่ถนน ก็ถนนก็เลยเป็นหนองคลองบึงเป็นห้วยไป ถนนเลยเป็นห้วย เป็นห้วยมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็เลยเป็นห้วย ไหลนำทางไปจังซี่ล่ะพี่น้อง รถก็แล่นไปตามสภาพ รถก็แล่นดี เขาน้ำตาปลาก็กำลังอุดมสมบูรณ์ครับ กำลังงาม จักหน่อยก็ดีได้ออกรวง